สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2565 เจ้า วันนี้ปาปี้น้องขึ้นเขาหาเห็ดอีกนะเจ้า นี่ วันนี้มาลุ้นอีกป่านึ่งนะเจ้า มาแต่เช้าก็มาช่วยกั๋นลุ้นว่าวันนี้จะหมานเห็ดหรือเปล่านะเจ้า ก่ำลังขึ้นมาถึงยอดภูนะเจ้า บรรยากาศตอนเช้าเหมือนจะมีหมอกบางๆ นะเจ้า เจอแล้วเจ้า เห็ดก่อแดงดอกแรกนะเจ้า มีกี่ดอกเนาะ ดอกเดียวนะเจ้า อีกดอกนึ่งเจ้า ใก้กั๋นนะเจ้า เฮ้ย นี่ดอกนึ่ง เขี่ยไปโดนใส่มันเจ้า ดอกงามเนาะ ดอกนึ่งเจ้า เห็ดก่อแดง เห็ดถ่านเจ้า นี่เป๋นเห็ดถ่านน้อยนะเจ้า สปอร์ถี่ๆ อันนี้เอาไปนึ่งนะเจ้า เห็ดค่อนข้างหายากนะเจ้า นี่ ป่านี่จะเป๋นป่าเห็ดก่อแดงนะเจ้า เห็ดแต่ว่ามันก็ห่างๆ เนาะ นี่เจอแล้วเจ้า ดอกตุ่มๆ เตี้ยมันจะมีลง นี่อีกดอกเจ้า สอง น้อยเจ้า ดอกนึ่งใก้ๆ กั๋นเจ้า เห็ดชนิดนี้เวลามันออก ออกเป๋นหมู่นะเจ้า ชอบอยู่ใต้ใบไม้นะเจ้า เห็ดน้ำแป้งนะเจ้า ติด เห็ดก่อแดงนี่เจ้า ดอกตุ่มๆ นี่ดอกนึงเจ้า ตั๋วนี้ก็งามอะเนาะ แดงเจ้า ดอกบานแต่บ่เฒ่านะเจ้าเนาะ บานขนาดนี้แก๋งลำนะเจ้า เอาละ ก่อยเปาะก่อยฮอมเนาะ เดี๋ยวก็คงหลาย ตอนนี้เปาะแก๋งแล้วนะเจ้า ดอกบานเจ้า ดอกนี้ เห็ดน้ำแป้งนะเจ้า หรือเห็ดหน้าขาวนี่นะ หนึ่งดอกเจ้า น้ำแป้งนะเจ้า เห็ดตี้เปื่อยบ่เอา ได้ เนาะ เปื่อยเจ้า เห็ดเคิ่งเห็ดดินนะเจ้า ดอกนี้งามอยู่ ได้อยู่เจ้า ขาเปื่อย จะเห็ดตะไคร้เจ้า แม่นก่อ แม่น มีดอกเดียวนะเจ้า ดอกบานละ หอมมากเลยเจ้า ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดหน้าขาวเนาะ หรือเห็ดน้ำแป้งเขาน่ะ ไป หาไปเรื่อยๆ เจ้า เมี่ยมก่อ เห็ดตะไคร้มีดอกเดียว ดอก เห็ดบ่ค่อยเปื้อนเต้าใดเจ้า นี่ตะไคร้เจ้า เป็นจีๆ เนี่ย ตอนนี้ก็หามาได้สักพักนะเจ้า ตอนนี้แพงก็กำลังจะหากลับนะเจ้า เห็ดออกห่างๆ เห็ดก่อแดงมีอยู่แต่บ่หลายนะเจ้า วันนี้ขึ้นเขามากับบ่าวไทบ้านนะเจ้า แล้วก็ แต่ว่าแยกกันหาคนละทางเนาะ เจอเห็ดก่อแดงนะเจ้า ดอกนึ่ง ดอกนึ่งเจ้า น่ะก็ว่าจ้ะ เห็ดก่อแดงนี่ดอกเจ้า ดอกบานแล้วนะเจ้า ก่อแดงเจ้า อยู่ใต้ใบไม้เนี่ย จุดตะกร้าใหม่นะเจ้านี่ เห็ดถ่านน้อยเจ้า
เอาละเจ้า มาถึงบ้านละเจ้า นี่ ผลงานของแพงนะเจ้า เนาะ ขึ้นดอยไปหาเห็ดก่อแดงก็พอมีหื้อได้เก็บนะเจ้า เนาะ ส่วนมากวันนี้จะเป็นเห็ดหน้าขาวนะเจ้า เนาะ เห็ดถ่านเห็ดรวมก็มีนะเจ้า นี่ผลงานของแพงวันนี้นะเจ้า ส่วนอันนี้เป็นผลงานของบ่าวไทบ้านนะเจ้า เห็ดงามอยู่เนอะ บ่าวไทบ้าน วันนี้เฮาแยกกันหานะเจ้า ไปคนละทางกัน นี่ คัดเห็ดก่อนนะเจ้าเนาะ เอาละเจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอลาปี้ลาน้องเพียงเต้าอี้นะเจ้า ขอขอบคุณทุกการติดตามมาถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า พอได้อยู่ เดี๋ยวจะคัดแยกแล้วจะเอาไปล้างนะเจ้า นี่